อ้อยกะท้อน นำทีมศิลปินเปิดหมวกคอนเสิร์ตบุญบวงสรวงพญานาค แรงศรัทธาทำให้นักร้องดังอ้อยกะท้อนนำทัพเพื่อนศิลปินขึ้นเวทีฟรีคอนเสิร์ต เชิญชวนร่วมบุญใหญ่ที่วัดถ้ำบาดาล สระบุรีในงานบวงสรวงจัดสร้างองค์นาคพันธ์เทวนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ สูงขนาด เจ็ด เมตร พร้อมรำถวายภายในงานโดยอ้อยเจ้าของเพลงสามช่าอมตะสาวรำวงยกทัพเพื่อนศิลปินอาทิ ดูโอเมกับบทเพลงฮิตเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง ตังเม สาม ดีเกิล เอ็ม ซี ตังเม ออฟไมไอดอล บอสธีรพงษ์ วี หก กับเพลงฮอตฉันพร้อมและน้องเพลงสุชัญญาเจ้าของผลงานเพลงมงกุฎนาคราชเป็นต้น ขึ้นเวทีฟรีคอนเสิร์ตสมทบทุนร่วมสร้างองค์ท้าวนาคพันธ์ปริวัติในพิธีบวงสรวงการจัดสร้างองค์ท้าวนาคพันธ์ขนาดสูง เจ็ด เมตร ประดิษฐานณถ้ำนาคอสูรวัดถ้ำบาดาล มวกเหล็กสระบุรี โดยพิธีบวงสรวงจะเริ่มตั้งแต่ สิบนาฬิกา มีอาจารย์ซันมหาทศดาราโหรระดับประเทศเป็นผู้นำพิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษก ภายในงานมีโรงทานและบูธดูดวงการกุศล อีกหนึ่งไฮไลท์เด็ดในงานคือการรำถวายองค์นาคราช โดยอ้อย กะท้อนศิลปินสาวที่มีความศรัทธาในองค์นาคราชเต็มเปี่ยม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่เคารพศรัทธาองค์พญานาคได้มากราบสักการะขอพร รวมถึงเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม สอดคล้องกับความเชื่อที่ว่าพญานาคนั้นมีส่วนสำคัญในการสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยผู้ศรัทธาสามารถไปร่วมงานได้นั่นเอง